สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นดวงความรักนะคะ สำหรับชาวเลือดกรุ๊ป บี นะคะ ชาวเลือดกรุ๊ป บี นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ ดวงความรักของชาวเลือดกรุ๊ป บี นะคะ หนึ่งเดือนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตกันก่อนนะคะ อดีตของชาวเลือดกรุ๊ป บี นะคะ The High Priestess นะคะ อัศวินไม้ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ แปด แปดไม้เท้านะคะ อดีตนะคะ ความรักของชาวเลือดกรุ๊ป บี ดูเหมือนดูเหมือนไม่ชัดเจนนะคะ เราเป็นฝ่ายที่ take action อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นฝ่ายที่ให้ความรักเขาตลอดเวลา เป็นฝ่ายที่ติดต่อสื่อสารเข้าไปตลอดเวลานะคะ เป็นฝ่ายที่ ดูแลความรักนะคะ ดูเหมือนคุณ ทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้มากเลยนะคะ ชาวเลือดกรุ๊ป บี นะคะ คุณทุ่มเทคุณจริงใจนะคะ มอบความรักให้เขาเต็มที่นะคะ มอบความรักให้เขาสุดหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ชาวเลือดกรุ๊ปบีนะคะหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ คุณมี โชคนะคะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยก็ได้นะคะ ชาวเลือดกรุ๊ปบีนะคะ The Death มี The Death มานะคะ The Star นะคะ The Sun มี Star แล้วก็ The Sun นะคะ The Fool ปัจจุบันนี้นะคะ คุณได้จบ จบจากอดีต อดีตที่มัน ที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะ ที่คุณ บางคนอาจจะ มีความรักที่ ที่ประมาณว่าแบบปิดบังซ่อนเร้น หรือว่า ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะจบตรงนั้นไปนะคะ เพื่อ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะมีความรักที่สมหวังนะคะ ชาวเลือดกรุ๊ปบีนะคะ ทั้งพ่อคุณได้จบไปแล้วนะคะ The Death มี The Star แล้วก็ The Sun The Fool มาพร้อมกันเลยนะคะ คุณจะมีความรักที่สดใส คุณจะได้เจอ อ่าความรักนะคะ คุณจะได้เจอ เนื้อคู่ของคุณที่แท้จริงนะคะ ที่ พร้อมจะมอบความรักให้กับคุณ หรือว่าไม่บางคนก็ คือชอบอิสระนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตอนนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาว กรุ๊ปบีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตกันนะคะ ไพ่อนาคตของชาวเลือดกรุ๊ปบีหนึ่งเดือนหลังจากนี้ไปนะคะ Judgment นะคะ แปดถ้วย สองถ้วยก็มานะคะ คุณจะได้คนโสดคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ว้าว สิบถ้วยนะคะ ความเป็นความรักที่ชัดเจนนะคะ เป็นความรักที่ มั่นคงนะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ มอง คบกันก็คือ มองกันไปถึงเรื่องอนาคตเรื่องของครอบครัวเลยนะคะ เรื่องของการแต่งงานมั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ แล้วก็การเงินก็ดีมากด้วยนะคะ อนาคตนะคะของชาว เลือดกรุ๊ปบีนะคะ หลังจากที่คุณ อา อาจจะหันหลังให้ความสัมพันธ์เก่าๆมานะคะ ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่ใช่ คนที่มีความมั่นคงในความรัก คนที่พร้อมที่จะ เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ คุณมองไปถึงเรื่องครอบครัวด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ การเงินนะคะ เป็นคู่ที่ ส่งเสริมกันทั้งในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็ดีนะคะ ครอบครัวน่ารักนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลกันอย่างดีนะคะ ชาวเลือดกรุ๊ปบียินดีด้วยนะคะ หนึ่งเดือนหลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือไม่ก็ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ พวกคุณจะได้ มองไปถึงอนาคตนะคะ ได้ ถึงความมั่นคงในชีวิตคู่นะคะ พูดกันถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตคู่นะคะ แล้วก็การเงินก็มาสุดยอดมากเลยนะคะ มีทั้ง The Sun จาก The Star มา The Sun แล้วก็ The Fool นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ดีนะคะ ยังไงขอให้ชาว เลือดกรุ๊ปบีทุกคนนะคะ ขอให้สมหวังในความรัก มีรักที่ดีนะคะ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ รักที่จริงใจนะคะ อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านานนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ